สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะชีสก็จะมาทำรีวิวนะคะ เป็น ลิปสติกนะ จะเรียกว่าลิปสติกได้ไหม มันเป็น feeling เหมือน lip gloss มากกว่า พูดไม่ชัดนะคะ เป็นแบบลิ้นเปลี้ยนิดนึงนะ <laughs> นะคะ วันนี้ที่จะมารีวิวกันนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นแบรนด์ไทยนะคะ ที่ชื่อว่า Ashley นะคะ ตัวนี้จะมีชื่อรุ่นว่า Shake Shake Lip Dye นะคะ ก็คือก็นั่นแหละ เขาก็จะมีความ inspiration นะคะ มาจาก แบรนด์ high end หนึ่งแบรนด์นะคะ ก็เดี๋ยวมาให้ดูด้านใน ด้านในเขาก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ วิธีใช้ก็คือ เขย่า เขย่าเขาก่อนมันจะมีเสียง มันจะได้ยินเสียงเปล่านะ จะมีเสียงนิดนึงนะคะ แล้วก็เปิดเขาออกมา เขาก็จะเป็นหัวแบบนี้ เป็นแบบ เหมือนเห็ดอะ เป็นเห็ดน้อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทาไปที่ริมฝีปากนะคะ ตัวเนื้อ texture เขาจะให้ feeling ที่คล้ายกับ lip gloss นะ จะไม่ใช่ lip matte คือไม่ matte ไปกับปาก แต่ว่าติดทนในระดับหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวแต่ละสีว่ามันเป็นยังไงนะคะ มาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวสีแรกที่เราจะมารีวิวนะคะ ก็จะเป็นเบอร์1นะ สีชมพูแบบนี้นะคะ เห็นไหม ตัวนี้เขามีชื่อสีว่า Pink Noble ค่ะ นะคะ วิธีใช้ก็เขย่าเขานะคะ เขย่าอย่างนี้นะคะ แล้วตัวผลิตภัณฑ์เขาอะค่ะจะออกมา ก็คือด้านในอะมันไม่น่าจะมองเห็นเนาะ ด้านในอะค่ะ เห็นไหม เห็นไหม มันจะมีแบบรูๆ นะคะ ก็คือพอเราเขย่าอะ เนื้อลิปมันก็จะกระฉอกออกมา มาเลอะกับน้องที่เป็นตัว blush ของมันนะคะ เนาะ แล้วก็เรามาทากันนะจ๊ะ ต่อมานะคะเป็นเบอร์2ค่ะ สีเบอร์2สวยมากเลยอะนะคะ เป็นแบบนี้ ตัวนี้นะคะชื่อว่า Mellow ค่ะ นะคะ ที่ใช้ก็เหมือนเดิมเลย ถัดมาเบอร์3นะจ๊ะ เป็นโทนส้มแบบ สดใสมากเลย ตัวนี้มีชื่อว่า Tangerine นะคะ ก็นั่นแหละ แปลว่าสีส้มมันเนาะใช่ไหม มาถึงเบอร์สุดท้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดง นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่า Impression นะคะ โอเคค่ะ นั่นก็คือทั้งหมดนะคะของ Lip Band Ashley นะคะ รุ่น Shake Lip Dye นะคะ ก็เขาก็จะมีสีสีนะคะ อย่างที่เห็น swatch ไปแล้วนะคะ ก็ชิมองว่าเขาทำสีมาค่อนข้างที่จะ ครบนะ ก็คือมีทั้งชมพูส้มแดง แล้วก็มีสีชมพูที่มันเป็นแบบกำลังฮิตอะแบบตุ่นๆอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวชีก็ชอบสีนี้เป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ที่ชีทาให้ดูอะค่ะ มันจะเป็นการทาแบบแนวเกาหลีนิดนึง นึกออกไหมแบบไม่ได้ทาเต็มปาก ทาแค่ข้างในแล้ว blend เขาออกมา มันจะได้ความแบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็เนื้อ texture ของเขาเนี่ยไม่ใช่ lip matte หรืออะไรเลยนะ เขาจะมีความคล้ายกับ lip gloss อะค่ะ เหมือนเป็น tint แบบ gloss ประมาณนั้นน่ะ ซึ่งเขาติดทนนะ ชีได้ swatch กับแขนนะคะ ไม่รู้ว่าจะเห็นไหม เนี่ยคือ swatch กับแขนเพื่อที่จะทำรีวิวแบบรูปภาพอะค่ะ เช็ดด้วย cleansing แล้วอะ ยังมีแบบรอยอยู่เลยอะเขาก็ค่อนข้างติดทนอยู่นะคะ แต่ว่าข้อควรระวังเลยก็คือ มันติดฟัน โอ้ ลิปทำไมติดฟัน หรือว่าเราทาไม่ดีเองวะ ก็คือมันจะแบบมีติดฟันบ้างนะคะ นิดนึง แล้วก็ตัวแพคเกจจิ้งอย่างเงี้ย คือชีสอะเอาออกมาจากกล่อง แล้วก็เอาเป็นแบบวางเขาให้มันอยู่แนวเนี้ยค่ะ คือมันย้อยออกมาเว้ย คือเนื้อผลิตภัณฑ์อะมันแอบแบบหกออกมา อาจจะด้วย ท่าวางที่มันไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็วางตรงๆดีกว่านะคะ ไม่งั้นมันก็อาจจะแบบเทลงมาได้แบบชี นะคะ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะคะ ตอนนี้ที่ eveandboy ก็ขายอยู่น่าจะประมาณ 169 บาทประมาณนี้นะคะ ก็เห็นเขาลดราคาอยู่บ่อยๆเนาะ แต่ว่าส่วนตัวชีเนี่ยซื้อมาจากเว็บ Shoppee นะคะ เขาก็จะมีราคาที่ถูกกว่านะคะ ก็ไปเลือกสรรหาร้านค้าที่จะซื้อเอาแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดใครชอบสีไหนอะไรก็ไปลองดูได้นะคะ ก็คลิปนี้ไม่มีแล้วไปละนะคะ ก็เดี๋ยวกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝาก subscribe ช่องด้วยละกันนะคะ เดี๋ยวจะมีอะไรมาอัปเดตใหม่ๆกันก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันได้ในคลิปถัดไป คลิปนี้ไปละ สวัสดีค่ะ